จาก EP ที่แล้ว เอาปลาแม่น้ำมาทำกับข้าวกันค่ะ แต่เริ่มจากตำพริกแกงเองนะคะ กะกะเอาค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วจ้า พริกแกงของแปะค่ะ ส่วนเราก็เป็นลูกมือเดินไปเก็บใบมะกรูดข้างบ้านมาซอยค่ะ เอาให้บางเท่าขนตาเลยนะคะ แปะจะเอาเกลือมาคลุกปลาก่อนทอดกันค่ะ กันติดกระทะค่ะ เริ่มลงมือทอดแล้วนะคะ ระหว่างทอดก็เอาพริกแกงมาผัดให้หอมค่ะ เริ่มปรุงรสด้วยน้ำมะขามค่ะ ผัดต่ออีกนิดนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ สุดท้ายปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ เรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะ เมนูนี้ชื่อว่าปลาเบี้ยวราดพริกแกงของแปะโจ้จ้า ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ